มาดูวัดพระนอนกัน เขาก็นอนกับเขา เขาเป็นผู้ต่อไปก็ศพใครกันรอ
ฝันนั่งสบายอยู่คนเดียว
เออน้ำไหลออก อ๋อมันเหยียบน้ำเลย
ของขวัญ2 นิ้ว
สองนิ้ว ยิ้มหวานๆด้วย
กดไลค์ อ๋อ mini heart เหรอ mini heart
กดไลค์กดแชร์กระดิ่งดิ้งดังดังด้วยนะคะ เป็นหลัก ไอ้นะ โค้งบอกดิ
น้ำเกลือข้อ
โค้ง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 เอา ดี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 
จะโค้งยังจะโค้งยัง
เดี๋ยวยัง
ใกล้ยัง
ยัง
เตรียมตัวเตรียมตัว
จะปัวจะคง แล้วจะคงแล้ว
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ โค้งแล้ว เอาโค้ง โอ้โอ้ จับไว้จับไว้แน่นๆจับไว้แน่นๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพ่อขับรถดีอยู่แล้วเป็นไงขึ้น
เอาไปถ่ายตรงวัดนั่นแล้ว
ระวังระวัง ระวังโทรศัพท์พ่อ โทรศัพท์พ่อ
อร่อยไหม อร่อย
เดี๋ยว
ถ่ายเร็ว
ของขวัญเอาน้ำมาบังอ่ะมันก็สวยดิ
ไป เร็ว
แม่จะถือแก้วน้ำให้แม่แม่จะได้ถ่ายเร็วๆไง
ให้ใคร
ให้พ่อ
ไหนถ่ายยังไง
ทำงานได้
มีแอร์ไหมมีแอร์ไหมมี
บอกพ่อด้วย1 2 3แชะยิ้มหน่อยอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวไปพา
พ่อก็ไม่รู้
ถ่ายด้วยแล้ว
กลัวฝนไง
อ่ะของขวัญพูดด้วยป้าก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไง1 2 3แชะ
ทำแบบนี้ ง่ายง่าย
ใคร
อะไร
ที่น้อยใจ
สวยไหมดูเราสวย
ที่น้อยใจใคร
ผมทุกเรื่องแหละงอนนิดงอนหน่อยครับ
เขาบอกด้วยดิ
เนี่ยหน่อยนะ ป้าแมวสวย
โอเค
ผมจะ
แฟนฉันโทรมาโอเคพอยังไป
นี่เขานวด
โอเค
เขานวดให้ฉันอยู่
ตรงไหนคะ
เขานวดให้ฉันอยู่เห็นไหม
ตรงนี้เหรอโอเค
เขานวดให้ฉันอยู่
นี่
จำแม่แล้ว
โอเคถ่ายแม่แล้วนะ
ได้ได้ได้ไปเลย
เชิญชวนนี่เชิญชวนเชิญชวน
มาเนี่ย
ครับ
โสดไหมครับ
เอาแล้วของขวัญ